บทที่เก้าสิบสอง ใช้กรรมแกล้งพี่สาว ทิดพองกับแม่จวนแสนจะดีใจ ที่ลูกชายมาเยี่ยม จึงสั่งนางสาวจำแลงให้เตรียมหุงหาอาหาร เอ็งเตรียมของไว้ เดี๋ยวข้าจะปรุงเอง แม่จวนสั่ง ตั้งใจจะปรุงอาหารอย่างดีให้ลูกชาย ครั้นจะปล่อยให้ลูกสาวทำหรือก็ รู้ๆฝีมือกันอยู่ ฝีมือทำอาหารของนางสาวจำแรงนั้น แม้แต่หมาก็ยังเมิน แม้ ที่ลูกชายมาแล้วก็เอาอกเอาใจดีนัก ส่วนลูกสาวรับใช้อยู่ทุกวี่ทุกวัน กลับไม่เคยเอาใจ พี่สาวหนุ่มเจริญค่อนขอดมารดา ทำพูดดีไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะแน่กว่ากัน หนุ่มน้อยนึกในใจ เตรียมอาหารให้มารดาเสร็จ หล่อนจึงออกจากครัว จะไปไหนล่ะ มาคอยเป็นลูกมือข้าสิ แม่จวนบอก ข้าปวดท้องฉี่ ขอไปฉี่ก่อน ได้ยินว่าพี่สาวจะไปถ่ายเบา น้องชายก็หูผึ่ง แซงบอกไปว่า ไปฉี่ที่สวนหลังบ้านไป กลางวันอย่างเนี้ยไม่มีใครเขาฉี่บนบ้านกันหรอก ดีเหมือนกัน ข้าจะได้ไปเก็บผักกระถินมาจิ้มน้ำพริกด้วย ว่าแล้วก็เดินลงบ้านไป ไม่รู้หรอกว่า น้องชายจับตามองทุกฝีก้าว ทำธุระเสร็จ หล่อนก็เก็บผักกระถิน ได้กำหนึ่ง แล้วก็นำมาให้มารดาในครัว หนุ่มน้อยได้โอกาสจึงว่า แม่ครับ จำแลงมันมาเก็บผักได้นิดเดียวเอง ผมจะไปเก็บมาเพิ่มอีกนะครับ ไม่ต้องหรอกลูก เดี๋ยวแม่ให้จำแลงมันไปเก็บมาใหม่ ข้าไม่ลงไปแล้ว ใครจะไปเก็บก็ไปเถอะ หนุ่มเจริญจึงเดินลงเรือนไป เขาหยิบกระบอกไม้ไผ่ที่ซ่อนไว้ใต้ถุนบ้าน ในกระบอกมีแมลงภู่สามตัว อยู่ในนั้น แมลงภู่ที่มัน ไชกระดาษบ้านยายจนเป็นรู ได้กระบอกแล้วเขาก็เดินไปยังที่พี่สาวนั่งถ่ายเบา ถึงแล้วจึงนั่งหันหลัง หยิบดินที่พี่สาวปัสสาวะรดไว้ มาใส่กระบอกสามกำ แล้วเอาผ้ายันปิดปากกระบอก ซ่อนกระบอกไว้ใต้ถุนตามเดิม พอขึ้นเรือนมาก็พบพี่สาวบ่นกระปอดกระแปดว่าปวดปัสสาวะ เพิ่งไปถ่ายเบามาหยกหยก อะไรปวดอีกแล้ว เขาว่าพี่สาว สงสัยจะมารยามากกว่า แม่จวนซ้ำ มารยงมารยาอะไรมันปวดจริงๆเนี่ย ทำไมมันถึงได้ปวดถี่นัก นางสาวจำแรงพูดอย่างแปลกใจ โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว ขอฉี่ในส้วมบนบ้านนี่แหละ แล้วหล่อนก็รีบวิ่งไปยังห้องสุขา เสียงร้องโอดโอยดังออกมาว่า โอ้ยปวดแต่ทำไมฉี่ไม่ออกวะ สงสัยได้เรื่องแล้ว เราลองวิชาสำเร็จแล้ว พระหนุ่มนึกในใจ อดไม่ได้ที่จะชื่นชมพระเขมรองค์นั้น พักใหญ่ๆนางสาวจำแรงก็เดินหน้าเยเกออกมาจากห้องสุขา แม่จวนเห็นลูกสาวหน้าตาเหมือนเจ็บปวดจริงๆ ก็นึกเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้น นี่เองไม่ได้หลอกแม่นะ หลอกเลิกอะไรกันข้าปวดจะแย่อยู่แล้ว แต่มันก็เยี่ยวไม่ออก ถ้ามันจะยังไงเสียแล้ว ทิดพองช่วยพามันไปหาหมอดีไหม แม่จวนบอกสามี ไม่ต้องไปหรอกครับ หมอเขาคงรักษาไม่ได้ หนุ่มน้อยเผลอพูดออกมา หากอีกใจก็รู้ว่า หมอจะแก้ไขได้หรือไม่ จึงอาสาพาไปเอง ผมพาไปก็ได้ครับ ไปที่สุขศาลาดีกว่า จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่ข้าปวดมากคงเดินไม่ไหวหรอก ถ้าเองจะช่วยข้าจริงๆแล้วก็ไปตามหมอมาดีกว่า หนุ่มน้อยจึงต้องไปตามหมอที่สุขศาลา โชคดีที่พบหมอ และยังขี่จักรยานให้เขาซ้อนท้ายมาด้วย แต่หลังจากตรวจแล้วไม่พบอาการผิดปกติใดๆ จึงให้ยาแก้ปวดไว้แล้วลากลับ คราวนี้นางสาวจำแรงถึงกับลงนอนร้องโอยโอย ปวดมากจนรู้สึกจุกหน้าอก แม่ ข้าเห็นจะต้องตายแน่ๆแล้วล่ะคราวเนี้ย ช่วยข้าด้วย หล่อนร้องไห้ฟูมฟาย หนุ่มน้อยรู้สึกสงสารพี่สาว แต่ก็อยากจะลองดูว่าจะปวดสองวันสองคืนจริงหรือไม่ ถึงอย่างไรเขาก็จะไม่รอให้ถึงวันที่สาม เกิดพี่สาวตายไปจริงๆ เขาคงไม่สบายใจ ไปตลอดชีวิต จึงตัดสินใจลาบิดา มารดากลับบ้านยาย แม่ครับ ผมไม่หิวแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับไปบอกยาย เผื่อจะมีวิธีช่วยนางจำแลงได้ ผมลาละครับ เขาไหว้บิดาและมารดาแล้วก็เดินกลับบ้าน ครั้นถึง กลับบอกยายว่า ยาย ผมหิวข้าวจัง ยายกินข้าวหรือยัง เพิ่งกินอิ่มเมื่อตะกี้ ก็ไหนเองว่าจะไปกินกับพ่อแม่เองไงล่ะ ผมคิดถึงยายนะสิ กลัวว่ายายกินข้าวคนเดียวจะเหงา เลยต้องกลับมากินกับยาย เขาปลดหน้าตาเฉย ไม่จริงละมั้ง ไม่ใช่ไปทะเลาะกับนางจำแลง แล้วก็พานกินข้าวไม่ลง ใช่ไหมล่ะ ยายเดา ก็คงทำนองนั้น ช่างมันเถอะ ผมไปกินข้าวดีกว่า แล้วเขาก็ไปหาข้าวในครัว อิ่มข้าวแล้วก็ล้างถ้วยล้างชาม แล้วจึงเตรียมตัวเข้านอน คิดว่าพรุ่งนี้ จะไปหาตาเช้า ให้มาทำน้ำมนต์รดพี่สาวให้หายปวดท้อง อันที่จริงไม่เกี่ยวกับน้ำมงน้ำมนต์อะไรหรอก เพียงแต่เขาดึงผ้ายันที่ปิดปากกระบอกไม้ไผ่ออก ปล่อยแมลงภู่ให้บินไป พี่สาวก็หายปวดท้อง แต่ถ้าไม่ปล่อยแมลงภู่ มันจะตายในวันที่สาม และเมื่อมันตาย พี่สาวก็ต้องตายด้วย พวกเขมรช่างทำคุณไสยได้สารพัด ขนาดเป็นพระยังมายุ่งกับเดรัจฉานวิชา เขาไม่นับถือพระอยู่แล้ว เมื่อพระมาเป็นสิแบบนี้ ก็ยิ่งหมดความนับถือ คือไม่ได้นับถือฐานะที่เป็นผู้ทรงศีล หากนับถือในความที่ท่านเก่งกาจ เรื่องเดรัจฉานวิชา ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของพระแท้ บ่ายวันรุ่งขึ้น หลังจากโรงเรียนเลิก หนุ่มเจริญก็ไปที่บ้านบิดามารดา โดยไม่ได้บอกให้ยายรู้ เมื่อไปถึงเห็นพี่สาวนอนสมอยู่บนเสื่อผืนเก่าๆ หน้าเขียวหน้าเหลือง เพราะอั้นปัสสาวะมาวันกับคืนเต็มๆ ยาแก้ปวดที่หมอให้ไว้เมื่อวาน ไม่ได้ช่วยอาการให้ดีขึ้น ครั้นเห็นน้องชายก็บอกด้วยเสียงแหบแห้งว่า แกละ ช่วยข้าด้วย ถ้าวันนี้ข้าเยี่ยวไม่ออก พรุ่งนี้ข้าต้องตายแน่ มันปวดสุดจะทน ข้าร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะร้องแล้ว หนุ่มน้อยได้ทีจึงบอกมารดาว่า ผมไปตามตาเช้ามาทำน้ำมนต์ไล่ผี สงสัยนางจำแลงมันจะถูกผีเข้า แม่ช่วยตั้งเงินไว้หกบาทนะ เอาใส่พานไว้เป็นค่ายกครู เขาสั่งมารดา ตกลง แม่จะทำตามที่เองบอก สาธุ ขอให้หายเถอะ แม่สงสารเองเหลือเกินจำแลงเอ้ย แม่จวนยกมือประนมเหนือศีรษะขณะกล่าวสาธุ พักใหญ่ๆ หนุ่มเจริญก็พาตาเช้าขึ้นมาบนบ้าน ซึ่งมารดาเขาเตรียมตักน้ำใส่ขันเงินใบใหญ่รอไว้ ในเช้าจัดการจุดเทียน ทำปากขมุบขมิบเหมือนว่าคาถา หยดเทียนลงไปในน้ำเก้าหยด ตามที่หนุ่มเจริญสั่ง ความจริงแกไม่ใช่หมอผี แต่หนุ่มน้อยขอร้องให้แกมาแสดงละครหลอกทิดพอง กับแม่จวน บอกว่าจะให้ค่ายกครูสามบาท แกจึงยอมมา ทำน้ำมนต์เสร็จ แกก็อมน้ำในขันพ่นปูดปูดไปที่ตัวนางสาวจำแลง หนุ่มเจริญแอบย่องลงไปใต้ถุน ตรงไปที่กระบอกไม้ไผ่ที่ซ่อนไว้ แล้วเอาผ้ายันออก ปล่อยแมลงภู่สามตัวให้เป็นอิสระ เสร็จแล้วจึงขึ้นมาบนเรือน เป็นเวลาเดียวกับที่นางสาวจำแลงลุกขึ้นนั่ง เพราะหายปวดท้องแล้ว ลุงเช้าเก่งจังเลยข้าหายปวดแล้ว เอาละข้าขอไปถ่ายเบาก่อน หล่อนหายเข้าไปในห้องสุขาสักพัก จึงออกมาบอกทุกคนที่นั่งณที่นั้นว่า สบายแล้ว ทั้งถ่ายหนักถ่ายเบาพร้อมกันเลย ขอบใจเองมากนะแกระ ถ้าไม่ได้เองข้าเห็นต้องตายเป็นแน่ หล่อนขอบใจน้องชาย เมื่อในเช้าลากลับ หนุ่มน้อยลงมาส่งที่หน้าบ้าน เพื่อขอส่วนแบ่งครึ่งหนึ่ง ตาเช้า แบ่งให้ข้าสามบาทสิ ก็ตกลงกันแล้วไง ในเช้าจึงต้องแบ่งให้ตามที่หนุ่มเจริญเรียกร้อง พระเจริญนั่งสงบนิ่งขณะภาพต่างๆปรากฏชัด และผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนภาพยนตร์ที่ท่านเป็นผู้แสดง นึกถึงบาปกรรมที่ทำไว้กับพี่สาว คิดว่าจะต้องชดใช้กรรมนั้น จึงไม่ยอมกำหนดปวดเบาหนอ ถึงท้องจะปวดแสนปวดท่านก็จะทน จะได้ใช้เวรใช้กรรมที่ก่อ เมื่อนั่งครบหนึ่งชั่วโมงตามที่ตั้งใจไว้ ท่านจึงกล่าวขออโหสิกรรมต่อพี่สาว โยมพี่ อาตมาขออโหสิกรรม ที่ทำไปเพราะความคึกคะนอง ไม่ได้มีจิตคิดร้ายต่อโยมพี่ โปรดอโหสิกรรมให้อาตมาด้วย ขณะเดียวกัน อาตมาก็ขออโหสิกรรมต่อโยมพ่อกับโยมแม่ ที่หลอกลวงเพื่อจะเอาเงินจากโยมแม่ ท่านกราบสามครั้ง ทันทีที่กราบเสร็จ อาการปวดท้องก็หายไป ราวกับปลิดทิ้ง จึงเดิน กำหนดซ้ายขวา ไปยังห้องสุขาเพื่อถ่ายเบา เสร็จแล้วก็เดินกลับเข้ามาในห้อง ตั้งใจว่าจะจำวัดสักสองชั่วโมง และตื่นขึ้นปฏิบัติตอนตีสี่เช่นที่เคยทำเราได้ชดใช้กรรมโยมพี่แล้ว แกล้งโยมพี่ให้ปัสสาวะไม่ออกถึงสองวัน แต่เรามาใช้กรรมแค่สองชั่วโมง ช่างไม่ยุติธรรมเลย เอาละ เราจะเข้าผลสมาบัติสองวัน กับสองคืน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้โยมพี่ แล้วพระหนุ่มก็อธิษฐานจิต เข้าผลสมาบัตินานถึงสี่สิบแปดชั่วโมง วันพระถัดมา สมเด็จพระราชชนนีเสด็จกลับไปประทับที่วังสะปทุม เจ้าคุณอุดมวิชายานจึงเดินทางไปสอบอารมณ์ให้หลวงพ่อสดที่วัดปากน้ำ โดยมีพระเจริญเป็นผู้ติดตามเหมือนอย่างเคย หลวงพ่อสดได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นที่พระภาวนาโกศลเถระ เมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเดือนที่แล้ว ส่วนเรื่องการปฏิบัติของท่านนั้น ก้าวหน้ามาก พระอุดมวิชาญาณ จึงเดินทางไปสอบอารมณ์ให้ท่าน ห่างออกไปเป็นเดือนละสองครั้ง เมื่อศิษย์กับอาจารย์ไปถึงพระภาวนาโกศลเถระ มิได้กำลังเดินจงกรม หรือว่านั่งสมาธิ อยู่อย่างที่เคยปฏิบัติ หากนั่งพับเพียบอยู่ที่อาสนะ อคันตุกะทั้งสองกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง และเจ้าคุณอาจารย์จึงกล่าวขึ้นว่า วันนี้เจ้าคุณหลวงพ่อปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อวันพระที่แล้ว มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับผม ผมจะเล่าให้ท่านเจ้าคุณฟังนะครับ ครับ ผมกำลังฟังอยู่ คือผมเป็นอิสระแล้วครับ ไม่ติดในนิมิตเครื่องหมายใดๆอีกแล้ว เพราะปัญญาเกิด ทำให้ระลึกรู้ว่า เรากำลังเจริญภาวนา เพื่อจะละวาง แล้วเหตุใดจึงเอาดวงแก้วเข้ามาไว้ในตัวเป็นเหตุให้ยึดติดถือมั่น อยู่กับนิมิตเครื่องหมาย พอแสงสว่างปรากฏ ผมก็กำหนดเห็นหนอเห็นหนอ อย่างมีสติ กำหนดได้สักพักนิมิตธรรมกายก็หายไป ปัญญาเกิด และเข้าผลสมาบัติได้ถึงแปดสิบสี่ชั่วโมง แปดสิบสี่ชั่วโมงเชียวเหรอครับ พระเจริญถามอย่างตื่นเต้น เป็นอันว่าเจ้าคุณหลวงพ่อบรรลุญาณสิบหก หลังท่านวันหนึ่ง แต่สามารถเข้าผลสมาบัติได้ถึงสามวันครึ่ง ถูกแล้ว เธอรู้ไหม พอปัญญาเกิด เราถึงได้รู้ว่า เราเป็นขี้ข้าเข้ามาหลายปี มีแต่นิมิตเครื่องหมายมากมาย พอเรากำหนดเห็นหนอเห็นหนอ นิมิตธรรมกายหายไปทันที นี่ถ้าเราอยู่ เราจะสอนอย่างนี้ต่อไป แต่ถ้าเราหมดอายุ เราจะขอแค่ตัวเราพ้นทุกข์ พระภาวนาโกศลเถระพูดกับลูกศิษย์ ผมขอแสดงมุทิตาจิต กับเจ้าคุณหลวงพ่อครับ เจ้าคุณโชดกกล่าว ขอบคุณท่านเจ้าคุณที่ช่วยบอกทางให้ ผมปลอดโปร่งโล่งเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ นี่ขนาดผมเข้าถึงกระแสยังสุขถึงเพียงนี้ หากเข้าถึงพระนิพพานจะสุขสักเพียงไหน ภิกษุสูงวัยพรรณนา รู้สึกถึงความเป็นอิสระเมื่อละวางดวงแก้วเสียได้ ผมคิดว่าอีกไม่นาน เจ้าคุณหลวงพ่อจะต้องเข้าถึงครับ พระอุดมวิชายาน พูดให้กำลังใจ ท่านรู้ว่าอินทรีย์ของภิกษุสูงวัยรูปนี้ แก่กล้าพอที่จะบรรลุอรหัตผลในไม่ช้านี้ ครับ ผมจะเพียรพยายามต่อไป บอกตามตรงว่าผมเพิ่งจะซาบซึ้งกับพุทธวจนะที่ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ ตอนที่บรรลุญาณสิบหกนี่เอง บุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรจริงๆดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ ผมอยากรู้จริงว่า ตอนที่พระพุทธองค์ท่านบรรลุอมตะธรรม ทรงรู้สึกอย่างไร เจ้าคุณหลวงพ่อพูดอย่างยินดี พระอุดมวิชายานจึงพูดขึ้นว่า ในคาถาธรรมบท ชราวรรคที่สิบเอ็ด พระพุทธองค์ทรงเปล่งอุทาน แสดงถึงความสุขที่พระองค์ตรัสรู้ไว้ว่า อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสัง อนิพพิสัง คหการัง คเวสันโต ทุกขาชาติ นุนัปปุนัง คหการกะ ทิฏโถสิ ปุณะ เคหังนะ กหสิสัพพาเตภาสุภา ภัทคา กหกุตัง วิสังคตัง วิสังขารคตัง จิตตังตัณหานัง ขยะมัชยคา แปลว่าเราแสวงหาในช่างเรือนอยู่ เมื่อยังไม่ประสบ แล่นไปแล้วสู่สงสาร มีชาติไม่น้อย ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไป แน่ในช่างเรือน บัดนี้เราพบท่านแล้ว ท่านจะไม่ต้องสร้างเรือนอีก ซี่โครงของท่านทั้งหมดเราหักแล้ว ยอดเรือนเราขจัดเสียแล้ว จิตของเราถึงแล้วซึ่งนิพพาน อันปราศจากสังขาร เราบรรลุความสิ้นไปแห่งตัณหาแล้ว พระพุทธองค์ทรงเปล่งอุทานว่าอย่างนี้ครับ เจ้าคุณโชดกยกข้อความในพระไตรปิฎกมากล่าวอ้างยังไม่ติดขัด โอ้โห เจ้าคุณอาจารย์จำเก่งเหลือเกิน สมกับเป็นนักปราชญ์โดยแท้ พระภาวนาโกศลเถระเอ่ยชม พวกนักโทษเขาแอบตั้งฉายาเจ้าคุณอาจารย์ว่า ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ครับ พระเจริญสนับสนุน พระอุดมวิชยานจึงพูดขึ้นว่า วันพระหน้า ผมจะเทศลำดับยานถวายเจ้าคุณหลวงพ่อนะครับ ดีจริง ที่ไหน เวลาเท่าไรครับ ที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุ เวลาหกโมงเย็นครับ นิมนต์เจ้าคุณหลวงพ่อพักค้างแรมที่คณะห้าเลยนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์มาก ถ้าเช่นนั้นหลังเพลแล้ว ผมจะไปนะครับ ผมขออนุญาตมารับเจ้าคุณหลวงพ่อครับ ทั้งมารับและมาส่ง พระเจริญแสดงกตเวทิตาธรรม ไม่ต้อง ขอบใจ เราไปเองได้ เรือวัดมี เราจะให้ลูกศิษย์ขับไปส่ง เธออย่ามาเสียเวลากับเราเลย เอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการปฏิบัติดีกว่า สมภารวัดปากน้ำปฏิเสธได้เกรงใจพระหนุ่ม ถ้าเช่นนั้นผมจะต้องลา วันพระหน้าค่อยพบกันนะครับ เจ้าคุณโชดกเอ่ยลา แล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง พระเจริญทำตาม จากนั้นอาจารย์กับลูกศิษย์ จึงพากันมารอเรือที่ท่า เพื่อเดินทางกลับวัดมหาธาตุ เจ้าคุณอาจารย์ครับ กระผมขออนุญาตฟังเทศลำดับยานกับเจ้าคุณหลวงพ่อสดจะได้ไหมครับ พระเจริญเอ่ยถามขณะรอเรือหางยาว ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ฉันกำลังจะบอกให้เธอ เข้าฟังอยู่พอดี การฟังธรรมหลายๆครั้ง จะทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้น ครับ กระผมจะบันทึกไว้อย่างละเอียด แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับของท่านอาจารย์ อสภะ ว่าเหมือนกันตรงไหนบ้าง และต่างกันตรงไหน ภิกษุหนุ่มบอกความประสงค์ ดีแล้ว เพราะต่อไปเธอจะเป็นครูบาอาจารย์เขา จะต้องรู้ทั้งกว้าง ทั้งลึก จำไว้นะ รู้จริงต้องทำ รู้จำต้องท่อง รู้แจ้งต้องแก้ไข ประการหลังเนี่ยสำคัญมาก คนที่เขารู้แจ้ง จึงจะแก้ไขในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คนที่รู้ไม่แจ้ง จะมองไม่เห็นความบกพร่องของตัวเอง จะเข้าข้างตัวเองว่าถูกต้องดีงามแล้ว เรียกว่ามองด้วยตัณหาอุปทานส่วนคนรู้แจ้ง เขาจะมองตัวเขาเองด้วยปัญญา เห็นในสิ่งใดบกพร่องก็ต้องแก้ไข อย่างที่คนโบราณเขาว่า คนดีชอบแก้ไข คนจำไรชอบแก้ตัวใช่ไหมครับ คงอย่างนั้นกระมัง พอดีกับเรือหางยาวแล่นมาเทียบท่า อาจารย์กับลูกศิษย์จึงพากันลงเรือ วันพระบ่ายสามโมง พระภาวนาโกศลเถระก็มาถึงคณะห้า วัดมหาธาตุ เจ้าคุณโชดกจัดที่พักให้อย่างดี และเหมาะสมสำหรับภิกษุรัตตัญญู อคันตุกะนำภาพขนาด สิบหกคูณยี่สิบสี่ นิ้ว ใส่กรอบสีทองมาถวายเจ้าคุณอาจารย์ เป็นภาพถ่ายของท่านเอง ใต้ภาพถ่ายมีข้อความเขียนไว้ว่า ให้สำนักวิปัสสนาวัดมหาธาตุ ไว้เป็นที่ระลึก ในโอกาสที่ฉันได้เข้าปฏิบัติวิปัสสนาตามแบบแผนที่วัดมหาธาตุ สอนให้อยู่ในปัจจุบันนี้แล้ว ยืนยันได้ ว่าการปฏิบัติแบบนี้ ถูกต้องร่องรอย ในมหาสติปัฏฐานสูตรทุกประการ พระภาวนาโกศลเถระ วัดปากน้ำธนบุรี เอาไว้เป็นหลักฐานครับเจ้าคุณอาจารย์ ท่านบอกพระอุดมวิชายาน พร้อมกับส่งภาพให้ เจ้าคุณโชดกรับมาวางไว้ทางด้านขวามือของท่าน พินิจดูภาพถ่ายและจึงถาม เป็นหลักฐานยังไงครับ สมภารวัดปากน้ำจึงตอบว่า ในวันข้างหน้า เมื่อผมละสังขารไป พวกลูกศิษย์ที่เขาติดอยู่กับวิชาธรรมกาย ก็จะได้เก็บหลักฐานต่างๆที่ผมมาเรียนสติปัฏฐานสี่ เผาทิ้งเสียเพื่อทำลายหลักฐาน และวัดปากน้ำก็จะได้สอนวิชาธรรมกายต่อไป ทำไมเจ้าคุณหลวงพ่อไม่สอนสติปัฏฐานสี่ให้เขาล่ะครับ ไม่ทันแล้วล่ะครับ ผมรู้ว่าเวลาของผมที่จะอยู่ในโลกนี้ มีไม่นานนัก และผมจะทุ่มเทให้กับการปฏิบัติ ที่ยังเหลืออีกสามขั้น ผมอธิษฐานจิตไว้ก่อนจะลาโลกนี้ไป ขอให้ผมได้ปฏิบัติถึงขั้นสูงสุด พระอุดมวิชายาน จึงต้องเปลี่ยนหัวข้อการสนทนา ไปถามเรื่องภาพถ่ายว่า รูปเจ้าคุณหลวงพ่อหนุ่มจัง ถ่ายมากี่ปีแล้วครับ เจ็ดปีแล้ว ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูป เลยเอารูปเก่ามาถวาย เป็นอันว่าพระเจริญได้ฟังเทศลำดับญาณถึงสองครั้ง ครั้งแรกฟังพร้อมกับสมเด็จพระราชชนนี ครั้งที่สองฟังกับอาจารย์ผู้สอนวิชาธรรมกาย และผู้เทศคืออาจารย์ผู้สอนสติปัฏฐานสี่ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ท่านทั้งสองรูป